สวัสดีค่ะ วันนี้ The Light Way นะคะ ก็คือเส้นทางแห่งแสงสว่างในจิตในใจนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องของพลังงาน คลื่น vibration ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า vibration นะนะคะ คลื่นพลังงานเนี่ยเป็นได้หลายรูปแบบมากเลยนะคะ ได้ยินเสียงลมไหม นี่คือคลื่นของลม คลื่นสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าได้ เป็นไฟได้ เหมือนเราทำกังหันลมใช่ไหมคะ แรงสั่นสะเทือนของเสียงก็เช่นเดียวกัน เหมือนแรงสั่นสะเทือนของเสียงเหมือนดนตรีบำบัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เพลงเพราะๆทั้งหลายที่เราฟังทำให้เราผ่อนคลาย แปลว่ามันมี vibration ของมัน มีคลื่นของมัน ในทางกลับกันเราก็มีคลื่นของพลังชีวิต ใช่ไหมคะ สรรพสิ่ง สรรพธาตุ สรรพธรรมทั้งหลายในโลกใบนี้ ในจักรวาลใบนี้ ล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน ทำไมถึงเป็นสิ่งเดียวกัน เพราะว่ามันเชื่อมกันค่ะ มันเชื่อมกันยังไง เอาเป็นว่าเมื่อเราสมมติว่าเรามาเดินกับเพื่อนใช่ไหมคะ เพื่อนเราก็มีเรื่องราวมากมายในชีวิตเขาอะเนาะ เขาหายใจเข้าหายใจออกตามระบบธรรมชาติของร่างกาย เราก็เหมือนกันกับเขา เราก็มีเรื่องมากมายเหมือนกัน เราก็หายใจเข้าหายใจออกเช่นเดียวกัน ร่างกายมนุษย์เหมือนกัน แต่จังหวะคลื่นชีวิตเราไม่เหมือนกัน เขาอาจจะหายใจเข้าในจังหวะที่เราหายใจออก แปลว่าในจังหวะที่เขาหายใจออกนั้นน่ะ เขาส่งลมหายใจเขาออกสู่บรรยากาศ หรือเราเรียกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ใช่ไหมคะ ในทางกลับกันเราก็สูดออกซิเจนเข้ามาเป็นลมหายใจเข้าของเรา แต่ในบรรยากาศที่อยู่ใกล้กันขนาดนั้นน่ะ แปลว่าเราเอาคลื่นชีวิตเขา เพราะเขาก็ส่งออกไป เพราะว่าคลื่นชีวิตเนี่ยมันมากับลมหายใจเข้ากับลมหายใจออก คลื่นชีวิตของเขาคนนั้น ถ้ามันยังไม่สลาย เราหายใจเข้าไปก็คือ เปลี่ยนถ่ายพลังงานซึ่งกันและกัน ถ้าเพื่อนสบายใจคลี่คลาย มันมีความรู้สึกว่าเออเราก็สบายใจด้วย ดีใจด้วย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนเราทุกข์ เราก็เอ๊ะ ทำไมวันนี้หน้าตาไม่ผ่องใสเลยเป็นอะไรหรือเปล่า ใช่ไหม ตามภาษาที่เราเป็นเพื่อนกันรู้จักกัน มองตาก็รู้ใจ เหมือนคำที่เขาชอบพูดว่า นะดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ มองลึกลงไปดวงตาคู่นั้นใช่ไหมคะ หนึ่งในดวงตานั้นมีอะไรเรื่องราวชีวิตเขามากมาย ผ่านออกมาเป็นคำพูดบางเรื่องที่เขาผ่านมามันไม่สามารถบรรยายได้ เราก็เช่นกัน มากมาย แต่ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนหมุนเวียนเปลี่ยนถ่าย เพราะฉะนั้นก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างใน ในโลกใบนี้ มันเป็นคลื่นมันมันสุดท้ายแล้วมันก็คือถึงมันเป็นคลื่นยังไงมันก็สลายไป มันไม่มีอะไรที่บอกว่า อยู่แบบนั้น ตลอดไป เห็นน้ำใช่ไหมคะ น้ำที่ถ่ายอยู่เนี่ย เห็นไหมน้ำ เรามองไปดูเสมือนว่าเรามองเป็นเป็นน้ำอันเดิมนะ เป็นเป็นหยดน้ำที่หลายๆอันรวมกันเป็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 นบึงอันนี้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคือเห็นดวงอาทิตย์ส่องใช่ไหม ฟ้าสดใสอาทิตย์ส่องน้ำลงมา น้ำอ่ะก็มีการระเหยขึ้นไปโน่นน่ะ บนท้องฟ้าเป็นเมฆฝนนั่นน่ะเห็นไหม แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ที่ทุกอย่างลงตัวเหมาะสมพร้อมลงตัวเมฆที่เราเห็นนั่นน่ะก็กลั่นออกมาเป็นน้ำฝนลงน้ำ เหมือนเดิม หมุนเวียนแบบเนี้ยเปลี่ยนรูปเปลี่ยนร่างแบบเนี้ย เพราะฉะนั้น อย่าไปทุกข์ใจกับอะไรนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนไปแปรสภาพไป วันนี้นะคะเราก็ มาถ่ายเทพลังงานนะคะ พลังงานดีๆในตัวเรา ออกสู่บรรชั้นบรรยากาศ ไม่ต้องเก็บความโกรธความโลภความหลงเก็บความทุกข์ใจไว้นะคะ ปล่อยมันออกมา ปล่อยในปล่อยปล่อยอะไรอ่ะปล่อยในตัวปล่อยเองนะคะ วางอะไรอ่ะวางมันลงปรงมันลงก็วางในตัววางเองนะคะ ปรงอะไรอ่ะก็ปรงในตัวปรงเอง สรรพสิ่งสรรพธาตุในโลกใบนี้ มันไม่สามารถยึดติดได้เลยเพราะฉะนั้น the key ของมันก็คือความยึดติดใช่ไหม เรายึดอะไรติดอะไรเราก็จะทุกข์ในเรื่องนั้นแหละ ถ้าเกิดเราคิดแต่ว่าเออวันนี้จะกินอะไรดีเราก็จะทุกข์แต่เรื่องกินนั่นแหละหาแต่ที่กินนั่นแหละ ถ้าเราทุกข์เรื่องจะใส่เสื้อผ้าอะไรเราก็จะยึดติดในเสื้อในผ้านั่นแหละว่าเสื้อผ้าสีนั้นสีนี้นั่นแหละใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ไม่ไม่ยึดในตัวยึดเองอะไม่ติดในตัวติดเองอะไม่ยึดไม่ติดในอะไรทั้งนั้นในสรรพสิ่งสรรพธาตุอย่างเงี้ย คลี่คลายพร้อมกันไปให้กับสรรพสิ่ง ใช่ไหมคะเพราะทุกชีวิตจิตวิญญาณอะ ก็มีวิบากของตัวเอง มีเรื่องราวที่ต้องจัดการ ไม่มีใครอยากได้แบบ น้ำหนักเพิ่ม มีแต่ทุกคนบอกว่า เออมาช่วยแบ่งเบาฉันหน่อยฉันหนักเหลือเกิน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแบ่งเบาค่ะแบ่งเบากันและกันนะคะ ทำหน้าที่ เรามีงาน มีหน้าที่ ก็ทำให้ดีที่สุด ตามศักยภาพที่เราทำได้ ใช่ไหมคะ มีเป้าหมาย แต่ในจังหวะนั้นน่ะ ทุกจังหวะชีวิตในทุกๆวันน่ะ ก็แล้วไปแล้วไป สิ่งดีผ่านมาก็แล้วไป สิ่งไม่ดีผ่านมาก็แล้วไป ใช่ไหมคะ ฟังเสียงลมเสียงนกนะคะ สิ่งใดผิดพลาดก็อโหสิกรรม ขอขมากรรมให้อโหสิซึ่งกันและกัน สิ่งใดผิดพลาดก็สำนึกผิด ใช่ไหมคะ สำนึกตระหนักรู้ว่าเราจะไม่ทำอีก แล้วเราก็จะคลี่คลายในสิ่งที่เราผิดพลาด ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดี วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนคลี่คลายสว่างไสวในจิตในใจพร้อมกันไปเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ